เด้อครับยามมื้อเช้านะสิพากันมาเอาน้ำกลางหมู่บ้านนะเห็นบ่นี่ สิพากัน เจียลูกเจียหลานมา เก่งคักสุดยอดเลย โอ้น้องสิเอาเข้าป้ายไว้นำ บรรยากาศหมู่บ้านครับ ไทยเชียงหามน้ำ หามน้ำขึ้นบ้าน อืมหน่อย
<laughs> ใหญ่แล้วก็ยังออกอยู่เนาะแม่นบ่ฮะ
แม่น ไงกันไหน
Lại bao hệ nè ai ai.
ออง อองนี่คืออองนี่คือหยังอองนี่คือ คืออุ้มแม่นบ่
แม่น บ่สบายจ้ะ
นี่ครับ อืม
ส่งส่งนักออกไม่รู้
Chia tay ai.
เออบ่สบาย
บรรยากาศครับ นั่งพิงไฟแบบนี้
เออปิ้งปลาดุก
ไปเฮ็ดจังได๋มาปลาดุกนี่ไปใส่เอาวะ
Sự.
ไปซื้อเอาโอ้ซื้อเอาเพราะว่าปลาดุกแถวนี้มันบ่มีนะ <laughs> คิดว่า
เอ อซื้ออยู่ไสอยู่แต่เมือง
แม่นอยู่บ้านดงบ่ เซโปนนี่เห็นบ่ปลาดุกครับ
อืม
เฮาก็จังว่าอยู่น้องเอาปลาดุกมาแต่ไสแถวนี้มันบ่มีปลาดุก
ปลาดุกเลี้ยง
น้องไปซื้อเอาอยู่อยู่ตัวเมืองเซโปน บรรยากาศหมู่บ้านยามมื้อเช้าครับเฮาก็สิพาทุกคนชมบรรยากาศหมู่บ้านยามมื้อเช้าก่อนสิออกเดินทางไปกับพี่เก่งเดอะสตอรี่และก็อ่าพี่มาวินเนาะเราไปอาบน้ำอยู่ เฮาสิเข้าไปบ้านวังหินแล้วก็ไปเชียงโฮมแล้วก็ไปบ้านหน้าครับทุกคนครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้แหละเฮาก็ สวยแต่หนาซื่อๆน้ำเฮาก็บ่ทันอาบเนาะก็สิไปหาอาบทางหนาเอาเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้แหละครับผม อุ้ย บ้านเฮามาดูแหละครับ ทุกคนครับ ไม่ร้านค้านี่ครับเซเว่นเซเว่นประจำบ้านปะลื่นนี่นี่ แม่น เซเว่น อ๋อหมูตัวใหญ่เลย โอ้เขาเขาคือเป็นสีนี่เนาะเขากำบ่เนาะ เขากล้อง
อืมถูกต้อง
บรรยากาศครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้แหละ เพิ่นเอ่อสิพากัน พัดข้าวพัดน้ำตำข้าวตำน้ำไว้กินเนาะน้องๆสิพากันเฮ็ดเวียกแต่เช้าครับน้องเว้นก็ไปเฮ็ดเวียกเอ่อถางป่า หรือว่าเอ่อ เขาเอิ้นว่าเอ่อรับเหมา ถางไม้วิกเนาะเขาเอิ้นถางป่าไม้วิกเนาะ ไม้ยูคานั่นแหละ ตำอีกบ่จักเทื่อก็แล้วได้นี่เนาะ โอ้เอาคางแบนลงแสดงว่าใกล้สิแล้วแล้วนี่ น้องตอมใกล้แล้วแล้ว
บาทเยอะ
โอ้สุดยอด
สามสี่หก
แม่นคก หลายหลายคกมื้อนี้
แต่เป็นโคกหินเนาะจังนั้นเนาะ เจ้าเฮ็ดเองได้นี่นะ
เอาไว้เอาเอาไว้ให้น้องได้จักโตนี่มีโตของ นี่หลายๆเอาไว้ให้ นะ
เออเป็นอยู่เป็นคนห้าน้อยสองไอ้น้องแล้วอย่างนี้เป็นไป
บ่อันเพิ่นมาเอาหลาน
ดีอย่างท่าน
แล้วแต่อ้าย
สิ้นนี่บ่
บ่เสื้อนะ
สิ้นมันขาวๆนี่บ่
บ่อีกตัวนึง
ตัวท่าน
บ่เสื้อมันมีเสื้ออยู่
เสื้อเขียวนี่บ่ท่าน
อืม
ฮะบ่แม่นท่านบ่ของท่าน
เก็บให้เอาให้น้องมันเหลืออยู่เหลืออยู่ตัวนึงบ่แม่นบ่
ของท่านได้ยัง
เก็บไว้โลดมันมีอยู่ตัวนึงในนี่บ่แม่นบ่
เออมีสีฟ้า
เออ
โอเค
เอาไว้ให้น้องโลดให้น้องโลด เบิ่งครับ <coughs> เราซื้อโนะนะครับโนะบ่คือนุบ่นี่
นุบ่ นุ
นุคือโนะ ซื้อโตซื้อหยังเกาะ โนะบ่ ซื้อโนะ อ๋อ น้องโนะ
ให้นะให้ ใส่เลยบ่
จักหน่อยก็เป็นสาวด้วยนี่เนาะอีก สองสาม ปีเนาะ อีก สองสาม ปีเป็นผู้สาวด้วยนี่เนาะ เบิ่งครับน้องเมื่อยครับตำทุกมื้อได้นี่เสาแรง บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้แหละ <coughs> เฮาสิชมบรรยากาศอยู่บ้านบ้านนี่ สักพักหนึงเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิเข้าวังหินแล้วก็ไปเอ่อ ไปบ้านเชียงโฮม แล้วก็ไปบ้านหน้าครับ พากันเลาะชมบรรยากาศหมู่บ้าน เมื่อครับพักนะ เพิ่นสิปลูกกันแทบทุกครัวเรือนเลยได้พักนี่ โอ้บรรยากาศเนาะ สุดยอดเลยพี่ครับสากนี่ก็ นักนักแต่นี่ สากง่ายๆ บรรยากาศหมู่บ้านครับ บรรยากาศครับรอบๆหมู่บ้าน โอ้ ยังบ่ทันแล้วบ่ โอ้เบิ่งครับน้อยๆนี่ เก่งเป็นเก่งเลยนี่ เอาเลยตามสบาย ตามสบายเลย <laughs> น้องย่านอ่าฝุ่นถึงเฮาครับน้องกลับด่านไปทางไหน น้อยๆสำเนียงเฮ็ดเวียกเก่งเป็นเก่งเลยนี่ นี่ครับเห็นบ่น้องไก่สิแล้วไก่สิแล้วแล้วมันบ่ แล้วเลยได้นี่เนาะ เขาบ่ครับเขางามๆครับ เขาเป็นสีคือคือเขาคือเขากล่องบ้านเฮานะ เห็นบ่โอ้เขายังงามเลย น้องน้องเมื่อยเด้นี่เซาโพโพเลยนี่ <laughs> อืม โอ้น้องสิเอาเข้าป้ายไว้นำ โอ้ชำนาญคักครับน้องก็สิเอาเอ่อเศษข้าวที่มันแตกหลายๆน่ะเอาลงใส่โคกไว้ไว้ให้ไก่ไว้ให้เป็ดเนาะ โอ้ของครับของสุดยอด เป็นวิถีชีวิตของน้องๆเนาะ ก็สิเก็บข้าวกากออกนำตัวที่มัน ตัวที่มันเอ่อตำบ่แหลกเนาะ ตัวที่เปลือกมันบ่ทันออกเบิด อืม กระด้งเพิ่นสิออกสิคล้ายๆกับแบบว่าอ่าเฮ็ดแหลมๆเนาะเพื่อเป็นการอ่าเวลาเอาเอาเม็ดข้าวหรือซีดข้าวออกมันสิง่ายเนาะทุกคนเนาะ โอ้สุดยอดแล้วล่ะครับวันนี้ก็สิเก็บข้าวกะย่างแล้วตำมื้อละซ้ำนี่บ่ตำมื้อละกะย่างหนึงแม่นบ่
เออ
โอ้ น้องน้องฟังเฮาบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดเด้อครับน้องน้องก็สิตอบเฮาได้เป็นบางคำเนาะ แล้วแล้วบัดนี้ได้มาได้กินแล้วบัดนี้ <laughs> เก็บแล้วเก็บข้าว เฮือนข้าวซ่านแล้วบัดนี้ เฮือนน้องนี่เป็นเซเว่นประจำหมู่บ้านนะครับเป็นร้านขายของ เป็นร้านขายของประจำหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ แล้วแล้วบัดนี้ขึ้นเฮือนแล้ววะ <laughs> ไปแล้วครับเพิ่น เก็บของเก็บข้าวของแล้ว อันนั้นบางเทื่อก็ยืมน้ำอ่า ยืมน้ำญาติพี่น้องไปจังซี่ เอาไปแล้วเอาขึ้นเอาไปเฮือนแล้วครับพุ่น ไปแล้วพุ่น เมื่อแล้วนี่แหละครับผมวิถีชนบทวิถีเขตภูดอยหมู่บ้านที่บ่มีไฟฟ้าใช้ คือว่าหมู่บ้านห่างไกลซอกหลีกวิถีชีวิตของน้องๆเขตภูดอยก็สิตำข้าวทุกมื้อถ้ามื้อใดบ่ได้ตำก็คือบ่ได้กินนะ บ่แม่นว่าอ่า ตำ ทุกมื้อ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 เลยนะเพิ่นต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะวิถีชีวิตเพิ่น โนะโนะอันนี้ซื้อเอาบ่คือเก็บแคมน่ะ ตารางตารางนี่บ่ฮู้อันนี้อันนี้อันนี้ตัวเอามาแต่ปลาบ่ อันนี้นะ
เออ
อ๋อเก็บเอา โอ้น้องเก็บเอามา วิถีชีวิตครับการหาเงินของเพิ่นก็ซ้ำนี่แหละ
อ่าเด็กก็แท้
แค่นี้ข้าเจ้าก็สุขใจแล้วครับพี่น้อง เออ
ของเล่นแบบผลิตขึ้นมาเอง
แม่นผลิตออกมาเองเลยในความรู้สึกของเจ้าของ
<coughs> ของเล่นแบบ บ้านๆ
แม่นก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
สุดยอดเลยแบบ
เออ ตั้งเออสุดใจแล้วคือเฮ็ดเองแล้วมันแปลกๆนะ
สุดใจแล้ว เบื้องนั่นข้างล่างนั่น
อืม
เลี้ยงน้องอุ้มน้องแต่น้อยๆ
เรื่องนอก
เอาผ้าแพร่ตะลองเฮ็ดแนวเลี้ยงน้องเลย สุดยอดสุดยอด เบิ่งครับ เฮาครับ พี่เก่งกะมาชมบรรยากาศบ้าน ลูกชายเรา
ลูกชายครับลูกชาย
ลูกชายเราไปเอ่อ
มาพ่อแล้วครับลูกชายผม
พัดผ้ากันไปหลายปีเติบ
ครับผมหลายสิบปีอยู่ ได้ได้ของมาต้อนครับงวดนี้
<laughs> ได้ของมาตอนลูกชาย โอ้สุดยอดอาพานนี่เป็นคนที่ ถ้าว่าบ้านเฮาก็ขี้ดื้อแต่ว่าหักสลาด
ติดเอ่อขี้ดื้อติด อ่าติดตามนะครับตลอด
อืม
ฟังเฮากับพ่อรู้เรื่อง
อืม เราแบบ บ่ธรรมดานะหัวคิดเราบ่ธรรมดาถ้าแม่นได้เรียนเนาะ ได้เรียนนี่ว่ามีโอกาสเนาะหัวหน้าเนาะ
แม่น แม่น
นะครับของอาพาน เออยิ้มเปื่อยแล้วเรา
ยิ้มเป้ยแล้วลูกชาย เดี๋ยวใหญ่แล้วจะไปอยู่ไทยนำได้ตัวนะ
<laughs>
โอ้สุดยอดครับ
ตัวหน่อยตัวใหญ่ใส่กับเด็กก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยเนาะหัวหน่อยเนาะ
ทีมงานของเรา มันคนเดินทาง มอบเสื้อผ้าเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเป็นขวัญกำลังใจเนาะ
เดี๋ยวก็ใหญ่เด้อใหญ่ไปน้อยนึงบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวก็ใหญ่เนาะขนาดเนาะ
โอ้ อืม ครับ อืม
เอานี่ ตัวนึงเอาให้น้องใส่
โอ้โหเยอะไปอยู่
อาโทนไปยาโทน
กามันต้องเอาออกเลยกา ติดอยู่บ่อันนี้ลิขสิทธิ์นี่ ติดอีกต่างหากได้นี่ แต่ยาดอกอันนี้เป็นภาพนั้น
บ่ติดจังดอกหัวหน้า โอเคเลย
เอาไหนเสื้อข้างใน
ของฝากของตอนเนาะ
ว่าตาคนเดียวเนาะ
ที่เก่งเราเอามาบ่แม่นน้อยครับเอามาชุดนี้เอามา ต้องใส่คำว่าหลายร้อยตัวหน่อยเนาะ
แม่นครับผมเป็นร้อยเป็นร้อยเลยครับสองหมู่บ้านเนาะ
สองหมู่บ้านแล้วก็แจกสองหมู่บ้านแล้วก็เอามาให้เด็กน้อยอีกต่างหากส่วนหนึ่งต่างหากเนาะ
แม่นครับท่าน
บ่ธรรมดาครับเฮาเข้ามาชุดก่อนนั่นบ่มีหยังมาตอนเพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
ครับลูกไส้ครับลูกไส้ สุดยอดเลย
อาเอ็น
ถุงเขา แน่นอนถ้าถุงคือ โอ้ อันนี้ให้อ้ายอาพานเด้อ อ๋อบ่ต้องใส่ อ้ายนี่เนาะอ้าย น้อง นี่เด้
น้อง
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 อ๋อ
เทิงอีก
โอเคครับ ครับผมเนาะทีมงานของเราก็มาชนบทวันนี้ก็ได้อ่า เสื้อผ้าเสื้อแพรเนาะทั้งเก่าทั้งใหม่ อ่ามาให้ทีมงานให้เด็กน้อย เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีครับ
นะครับ บ้านอาพานครับผมบ้านที่อยู่ร่วมกันนี่หกเจ็ดคนนะครับหลังนี่ ลูกเนี่ยสี่หาคนลูกหาคนนะ
เบิ่งเฮือนอาคารครับตัวน้อย
ลูกหาคนนะครับเห็นบ่ อยู่กันแบบนี้แหละ ลงไปทางลมก็เป็นบ้านปะลื่นเนาะ วิถีชีวิตเพิ่นนี่ ถ้าให้ใส่คำว่าเรียบง่าย
ในบ้านเนาะ
ก็บ่เรียบง่ายครับเพราะว่า
โอ้อาคารยังมีเข้า
บางคนเห็นอาจเพิ่นอาจสิคิดว่าเพิ่นอยู่แบบ สำบายบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายแต่ เฮ็ดครับยามมื้อเช้านี่ต้องตำข้าวตำข้าวแล้วก็ต้องเข้าไปเอ่อ ไปถางป่าเพื่อสิปลูกข้าวในปีถัดไปนะเพิ่นเริ่มถางแล้วครับ เริ่มไปถางป่าแล้ว ก็ต้องถางให้ได้หลายที่สุดเพื่อสิได้ข้าวหลายๆเนาะถ้าถางน้อยข้าวก็บ่กุ้มปีนะครับทุกคนครับ
พ่อแม่มาอยู่เนาะ น้องๆครับได้ก็บอกว่าจะเป็นเพื่อนเป็นก้อน
เสื้อผ้าที่ใส่ให้น้องนะครับคือพี่กุ้ง
สนับสนุนมาได้ครับผมทีมงาน
ตลาดพรเพชรเล่าฝากมาให้ครับนี่
เฮียเก้งโอตอรี่มันคนเดินทางครับติดต่อมาได้เลย
เสื้อผ้าที่ใส่ให้เด็กน้อยนะ
ตอนนี้เราก็เห็นใจเนาะ
คือพี่กุ้งเนาะ
เอามาเล่นก็หลายเทื่อแล้ว
พี่กุ้งอ่า ตลาดพรเพชรเล่าเล่าฝากมาให้
เงิน
ให้เด็กน้อยเราวะกันได้หลายคนครับได้หลายตัวครับทุกคนครับนี่แหละ
ครับ
วิถีชีวิตครับบรรยากาศครับ
นั่งลงนั่งลง
เห็นบ่นะครับวิถีชีวิตครับโอ้บ้านเฮือนเนาะ
นี่พี่น้อง อ่ายามหนาวนี่ ยามหนาว
ทุกคนก็ต้องสู้ต่อไปครับต้องสู้ครับทุกคนครับต้องสู้อย่างเดียวเนาะ
เปลี่ยนยามหนาว พี่น้อยครับไม่สนใจท่าคีบท่าอย่างหรอกครับพี่น้อง โอ้